นักปฏิบัติทั้งหลายก็คิดอย่างนั้นมานั่นแหละ เห็นว่าจิตวิ่งไปนี่วิ่งไปนี่ ไม่ต้องใครอ่ะสาติภิกขุในครั้งพุทธกาลก็ยังคิดอย่างนี้เลย ว่าวิญญาณเป็นผู้แล่นไปแล่นไป ในภพนั้นภพนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหม ดูไม่ทัน นะ ดูไม่ทันว่าจิตเกิดดับเพราะจิตเกิดดับเร็วมาก ดังนั้นนั่งสมาธิเนี่ยโยมจดจ่ออยู่กับลมเนี่ยดู พระเจ้าจึงบอกเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในลมไงอย่าลืมลมนะ อย่าลืมสั่งง่ายๆคำเดียวอย่าลืม แต่ลืมทุกที นะ นั่งดูต่อหน้าต่อตาเนี่ยปุ๊บไปแล้วเรียบร้อย แล้วไม่ใช่ไปแล้วแป๊บเดียวนะไปนานแล้วด้วยนะอ่าไปนานห้านาทีสิบนาทีเพิ่งรู้ตัวโอ้ไปยาวแล้วนี่ เอากลับมา เห็นนะ เฝ้าใหม่